ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆเรามาถึงไพ่ใบที่สี่ของถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยก็มีความหมายถึง น้ำนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณลางสังหรณ์นะคะ เหมือนที่เคย พูดไว้ในตอนต้นนะคะค่ะแล้วก็มาดู ความหมายความหมายภาพรวมแล้วเนี่ยคือการไม่พอใจนะคะ ยังไม่สมหวังยังไม่ถูกใจทำอะไรไม่ถูกใจนะคะค่ะเราก็มาดูสัญลักษณ์นะคะ ก็มีคนก้มหน้าแล้วก็พิงกับต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นดินพื้นอ่าต้นหญ้านะคะ มีถ้วยวางไว้อยู่ข้างหน้าสามใบ ก็หมายถึงว่า ถ้วยสามใบข้างหน้าคือสิ่งที่เขาเห็นที่เขารู้นะคะ แล้วก็มีมือนะคะ มาจากก้อนเมฆแล้วก็ นำถ้วยมาให้เนี่ย อันนี้แล้วเขาก็ทำหน้าเบือนหน้าหนีนะคะ ก็หมายความว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ สิ่งที่มีคนนำเสนอมาเนี่ยเขาไม่ถูกใจแล้วก็ไม่พอใจนะคะ ภาพรวมของไพ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่อีจะแชร์เคสให้ฟังนะคะ ค่ะ เราก็มาดู Angel Wisdom Tarot นะคะ เขาบอกว่า อ่าไม่ ไม่ชอบในสิ่งที่โอกาสที่มีมาให้นะคะพลาดพลาดหวังนะคะ แล้วก็ อ่าไม่สามารถที่จะ แล้วก็ตกอยู่ในความเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีแล้วก็เหมือนหลงอยู่กับในโลกของตัวเอง แล้วก็เทวดาก็ เอาถ้วยมาให้เนี่ย แล้วก็บอกกระซิบว่า wake up ตื่นได้แล้วนะคะ ก็หมายถึงว่าอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ ไม่สนใจคนอื่น ไม่ได้ไม่ ไม่รับโอกาสที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Everyday with Tarot นะคะนี่นะคะ ก็กุมหัวอยู่นะคะ คนรับใช้เอาถ้วยที่ทำมาให้อ่ะ ก็ไม่พอใจนะคะ ก็มีถ้วยข้างหน้าสามถ้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ของ The Wizard นะคะ อยู่ใน ห้องสมุด แล้วก็คิดงานอยู่ แล้วก็เคร่งเครียดอยู่นะคะ ศาสตราจารย์ไม่พอใจนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็พี่อีแชร์เคสนิดนึงนะคะ ไป อ่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก็สอบถามมาว่าเนี่ย ตอนนี้ดวงการงานของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็หยิบได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ อ๋อ ก็แปลว่าลูกค้าของหนูอะที่หนูรับงานเนี่ยเขาไม่พอใจนะ อาจจะต้องมีการแก้งานนะคะ แล้วอีก สองสามวัน ต่อมาก็ feedback มาว่าพี่อีจริงเลยค่ะ ลูกค้าให้หนูแก้งานเยอะแยะมากมายเลย หนูก็กลุ้มใจแล้วเนี่ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ คอนเซปต์ของไพ่ใบนี้ก็เป็นแนวๆว่าไม่ไม่พอใจไม่ค่อย happy กับ งานของเรานะคะที่ทำไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อไพ่ห้าถ้วยนะคะ